สวัสดียามสายๆนะครับ วันนี้พามาชมต้นทองอุไรที่ปลูกไว้หน้าบ้านผมนะครับ ลักษณะของต้นทองอุไรก็จะเป็นไม้ยืนต้นทรงพุ่มนะครับ สูงประมาณ 2-5 เมตรนะครับ ต้นนี้ปลูกมาแล้ว2 ปีนะครับ ก็ลักษณะใบนะครับ เดี๋ยวไปดูใบ ใบจะเป็นลักษณะแฉกแล้วก็ จะมีสีเขียวเข้มนะครับ แล้วก็นี่ดอกก็จะเป็นลักษณะสีเหลืองสดใสแล้วก็เหมือนเป็นระฆังนะครับเนี่ยดอกเหมือนระฆัง ก็เป็นไม้ยืนต้นที่ออกดอกตลอดปีนะครับ สีสันสวยงามมากครับที่เห็นตามข้างทางในสวนสาธารณะนะครับ สวยงามมากเป็นพืชที่เกิดง่ายแล้วก็ทนแล้งนะครับ แล้วก็ถ้าเจอน้ำเจอฝนดีๆก็จะออกดอกตลอดทั้งปีนะครับ นี่อันนี้ผลงาน พอออกดอกแล้วก็ผลงานก็คือ ดอกเขาก็จะร่วง ตลอดวันตลอดคืนเลยครับ เดี๋ยวเช้านี้ต้องกวาดแล้วก็ พอกวาดได้สักแป๊บหนึ่งก็จะร่วงลงมาอีกนะครับเนี่ย เต็มเลยนะครับ การขยายพันธุ์ของต้นทองอุไรก็ง่ายๆนะครับ ก็ใช้ตอนนั้นผมใช้ปลายกิ่งนะประมาณเนี้ย ตัดกิ่งเนี่ยตรงปลายนิ้วชี้นะครับ แล้วก็ตัดใบออกให้หมดแล้วก็ไปปักชำก็จะได้แบบนี้นะครับนี่ อันนี้ น่าจะหลายเดือนแล้วนะครับปลูกชำแล้วก็ย้ายลงมาใส่ถุงดำเดี๋ยวให้มันโตกว่านี้สักหน่อยจะไปลงดินปลูกที่นานะครับ นี่สองต้นนี้ก็จะเป็นกิ่งที่ได้จากต้นแม่ต้นนี้แหละครับ ก็ส่วนใหญ่เขาจะนิยมปลูกตามสวนสาธารณะเนาะสถานที่ราชการโรงเรียนอะไรเงี้ย เพราะว่าปลูกแล้วมันก็จะสวยงาม ดอกให้ดอกสีเหลืองสวยงามนี่แต่ปัญหาคือเนี่ยดอกก็จะร่วงตลอดเวลาเนี่ยเช้านี้ยังไม่ได้เก็บกวาดเลย ไม่ใช่เมื่อเช้านะตั้งแต่เมื่อวานนะยังไม่ได้เก็บเลย ก็เดี๋ยวพวกเศษดอกเหล่านี้ผมก็จะเก็บกวาดแล้วก็เอาไปกองเป็นทำเป็นปุ๋ยหมักต่อไปนะครับเนี่ยทองอุไร ให้ดูมันจะมีผึ้งอยู่ด้วยนะครับ แต่ดอกมันสูง ผึ้งมาตอมเกสรทุกเช้าแล้วครับ ทุกเช้าทุกเย็นเกือบตลอดทั้งวันแล้วครับผึ้งมา นี่อันนี้รอยผมตัดกิ่งออกแล้วคราวนี้แตกยอดมาใหม่ เดี๋ยวจะต้องเด็ดกิ่งออกบางส่วนนะครับ กิ่งพวกยอดพวกนี้ เอาไว้เยอะมันจะเป็นพุ่มเกิน อย่าลืมนะครับ ใครที่จะปลูกทองอุไรไว้ข้างบ้านก็ต้องยอมรับกับการที่จะต้องมาเก็บกวาดใบ เอ้ยไม่ใช่ใบดอกเหล่านี้นะครับ ร่วงทั้งวันทั้งคืนครับ ต้องเก็บกวาดทุกวัน เนี่ยร่วงเต็มเลย ต้องยอมรับตรงนี้ให้ได้นะครับ ว่าเขาออกดอกสวยงามตลอดปี แล้วก็ดอกก็จะร่วงทุกวันตลอดปีเช่นกันครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ช่อง Forty Forest นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ